สวัสดีเช้าวันพุธที่ 25 ตุลาคม 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ วันนี้มีหลากหลายประเด็นเลยนะคะ ที่เป็นปัจจัยหนุนให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้น เริ่มต้นจากปัจจัยแรกนะคะ ก็คือ earning ค่ะ การประกาศ earning ของสหรัฐนะคะ ที่ตลาดยังคงให้น้ำหนักในเชิงบวก โดยเฉพาะในหุ้น Big Cap นะคะ ใหญ่ 7 ตัว ซึ่งมีน้ำหนักมากถึง 1 ใน 4 ของ S&P 500 โดยจะเป็น driver สำคัญค่ะที่ขับเคลื่อนตลาดหุ้นให้ปรับตัวได้ดีนะคะ จากนี้หากว่าผลประกอบการค่ะออกมา ตรงตามที่ประเมินไว้ก่อนหน้านะคะ ว่ารายได้ค่ะจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 34% จากปีก่อนหน้า ทั้งนี้ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ Microsoft ก็ผลประกอบการออกมาค่อนข้างดีนะคะ ตามคาดในขณะที่ Google Alphabet ค่ะก็มีการปรับตัวลดลงค่ะ ส่วนปัจจัยที่ 2 ค่ะที่ทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คือ bond yield ของสหรัฐนั่นเองค่ะ ที่มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดยืนที่ 4.82% นะคะ หลังจากที่ spread 2/10 ปีนะคะ มีการทำระดับต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์ แม้ว่าจะมีการ auction bond นะคะ เมื่อวานนี้แล้วก็วันพฤหัสนี้นะคะ แต่จาก strong demand นะคะ ที่ imply มาจาก OIS spread ตัว 3 เดือนที่แคบลงนะคะทำให้เชื่อได้ว่าจะมีเม็ดเงินที่ไหลเข้าซื้อบอนด์เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้ yield ปรับตัวลดลงมาค่ะ ซึ่ง spread ตัวนี้เนี่ยมันมีความแคบลงนั่นเองนะคะ และก็จะเป็นสัญญาณเชิงบวกต่อตลาดหุ้นทั้งนี้ค่ะ โดยแนวโน้มนะคะทำให้เชื่อได้ว่า 10 year bond yield ค่ะ จะมีการปรับตัวลดลงจากนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น positive นะคะ ต่อตลาดหุ้นในไตรมาส 4 นี้ หลังจากที่ S&P 500 ค่ะ มีการปรับตัวลดลงไปทดสอบเส้น 200 วันนะคะ ซึ่งถือว่าแย่สุดตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ปัจจัยที่ 3 ค่ะ ที่ทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คือราคาน้ำมันค่ะ ที่มีการปรับตัวลดลงมา โดยหากมาดูใน spread 1 เดือนแล้วก็ 3 เดือนของ Oil Premium นะคะ จะพบว่ากรอบของราคาน้ำมันค่ะ มีการปรับตัวลดลงมานะคะ จาก ลดลงมานะคะที่ 80-85 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ เท่ากับว่าตลาดเนี่ยคลายกังวลกับความขัดแย้งในตะวันออกกลางไปแล้วนะคะ หลังจากที่ก็ในตะวันออกกลางก็มีการผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ประกอบกับตัวของรัสเซียค่ะ มีการเพิ่มกำลังการผลิตนะคะ ออกมาอีก 400,000 บาร์เรลนะคะทำให้ราคาน้ำมันก็เลยมีการปรับตัวลดลงมาค่ะ WTI ยืนที่ 83 เหรียญ Brent ยืนที่ 88 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ โดยปัจจัยเรื่องน้ำมันค่ะทำให้ผ่อนคลายเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะคะ และน้ำหนักของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤศจิกายนของสหรัฐค่ะ มีเพียง 1.6% เท่านั้นค่ะ ส่วนน้ำหนักในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเดือนธันวาคมค่ะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ที่ 24% ค่ะ นั่นเท่ากับว่า ดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยพีคไปแล้วนั่นเองค่ะ ส่วนปัจจัยที่ 4 ค่ะ ที่ทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คือตัวเลขของ PMI สหรัฐนะคะ แม้ว่าจะมีการฟื้นตัวนะคะ ยืนที่ 51 นะคะ จากการผลิตจากภาคการผลิตนะคะ แต่ยอดขายโดยรวมเนี่ยต่ำสุดในรอบ 3 ปี ถือว่าชะลอตัวลงมาแรงมากที่สุดนะคะนับตั้งแต่ปี 2020 แล้วก็ภาคบริการค่ะมีการจ้างงานที่ชะลอตัวลงทำให้ตลาดเนี่ยเชื่อว่า consumption ซึ่งเป็น sector ที่สำคัญของอเมริกาเนี่ยกำลังจะชะลอตัวลงนะคะสะท้อนมาที่ภาพเศรษฐกิจก็จะชะลอตัวลงจากนี้จากการใช้จ่ายที่น้อยลงค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็รายได้ที่คงที่นะคะแล้วก็มีแนวโน้มในส่วนของเงินเฟ้อที่เห็นการชะลอตัวลงแล้วนะทำให้เชื่อได้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะคงที่นะคะและทำให้เศรษฐกิจสหรัฐค่ะมีโอกาสที่จะเข้าสู่ soft landing ค่อนข้างมากค่ะ ส่วนปัจจัยที่ 5 ค่ะ ยุโรปค่ะ ก็ถือว่ามีความเสี่ยงต่อการเข้าสู่ recession มากขึ้นนะคะทำให้เชื่อได้ว่า ECB ค่ะ ที่จะมีการประชุมในวันพฤหัสนี้ค่ะ จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะคะ โดยตัวเลข PMI ทั้งภาคการผลิตและบริการที่เมื่อวานประกาศนะคะ ก็ถือว่าหดตัวค่อนข้างแรงนะคะ ต่ำสุดในรอบ 3 ปีที่ระดับ 46.5 นะคะ หลังจากที่ ECB เนี่ยมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยติดต่อกันเป็นเดือนที่ 10 ทำให้โอกาสในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในวันพฤหัสนี้ค่ะ เชื่อว่าจะคงดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ โดย ECB ค่ะอาจจะต้องคำนึงถึงตัว QE ที่เคยทำมาก่อนหน้านะคะสำหรับนโยบายการเงิน ที่เป็นใช้การผ่อนคลายก่อนหน้า แล้วก็รวมถึงตอนนี้เนี่ยกลับมาใช้ในนโยบายที่ตึงตัวมากขึ้น รวมถึงการลด balance sheet นะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะ ก็มีอยู่ที่ประมาณ 5.6 trillion ดอลลาร์นะคะ ในขณะที่อีกทางหนึ่ง ECB อาจจะต้องคำนึงถึงภาพรวมเศรษฐกิจนะคะ ที่หากขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิด recession ที่รุนแรง นอกจาก PMI ของ ตัวของยุโรปนะคะ ก็มี PMI ของอังกฤษด้วยนะคะ ที่หดตัวเช่นกันค่ะ ก็เลยกดดันให้ค่าเงินยูโรแล้วก็พาวด์เนี่ยมีการอ่อนค่าลง แล้วก็ทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ Nowcast ค่ะได้มีการทำโมเดลนะคะเพื่อวิเคราะห์เกี่ยวกับเศรษฐกิจของยูโรโซนนะคะก็พบว่าเศรษฐกิจของฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันค่ะกำลังจะเข้าสู่ recession ในไตรมาสนี้นะคะ โดยการจ้างงานค่ะมีการลดลงการปลดพนักงานเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้อัตราการว่างงานสูงขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะเยอรมันเนี่ยที่กำลังจะเข้าสู่ recession ในไตรมาสนี้แล้วนะคะทำให้เศรษฐกิจในยูโรโซนค่ะมีแนวโน้มที่จะหดตัวนะคะ ติดลบ 0.1% ในปีนี้ และเงินเฟ้อค่ะก็ชะลอตัวลงมาด้วยค่ะ โดย GDP ของเยอรมันค่ะคาดว่าจะติดลบที่ 0.3% อิตาลีติดลบ 0.2% ค่ะ ฝรั่งเศสก็หดตัวลงนะคะ ยกเว้น GDP ของสเปนค่ะที่มีแนวโน้มจะเติบโตที่ 0.3% ค่ะ ส่วนปัจจัยที่ 6 นะคะที่ทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คือธนาคารกลางญี่ปุ่นค่ะมีการเพิ่มสภาพคล่องเข้าไปในระบบนะคะโดยการเข้าซื้อพันธบัตรเพิ่มเติมค่ะเมื่อวานนี้เพื่อควบคุม bond yield ไม่ให้เร่งตัวขึ้นเกินไปนะคะทำให้ดัชนี TOPIX ค่ะก็มีการเพิ่มขึ้นสูงสุดตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมานะคะและ BOJ ค่ะก็จะมีแผนที่จะประชุมในสัปดาห์หน้าสำหรับตัวของ Yield Curve Control ค่ะ และปัจจัยสุดท้ายค่ะปัจจัยที่ 7 ที่ทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนค่ะโดยเม็ดเงินก้อนใหญ่นะคะผ่านทางการคลังนะคะและก็การเยือน PBOC ของสีจิ้นผิงค่ะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะในรอบ 10 ปีที่รับตำแหน่งมานะคะโดยเป็นการเรียกความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนทั้งในและก็ต่างประเทศนะคะก็ตอกย้ำว่ารัฐบาลจีนค่ะพร้อมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตแล้วก็สร้างเสถียรภาพของตลาดนะคะก็อาจจะคลายความกังวลให้กับนักลงทุนได้นะคะว่ารัฐบาลมีความพร้อมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้ GDP เนี่ยเติบโตตามเป้าหมายที่ 5% ได้ แล้วก็มีการบ่งชี้เรื่องของทุนสำรองของจีนอยู่ที่3 trillion ด้วยนะคะว่ายังคงแข็งแกร่งอยู่ค่ะโดยรัฐบาลจีนค่ะมีการประกาศนะคะเพิ่มการขาดดุลงบประมาณนะคะจากก่อนหน้าที่ประมาณ 3% เนี่ยมาที่ 3.8% ถือว่าค่อนข้างมากเลยนะคะโดยมีการอนุมัติเมื่อวานนี้นะคะถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2008 ที่รัฐบาลจีนเนี่ยไม่เคยเพิ่มเม็ดเงินผ่านทาง กระทรวงการคลังมาก่อนเลยนะคะรวมถึงเมื่อวานนี้ค่ะก็มีการออก Sovereign Bond ด้วยนะคะที่1 trillion หยวนนะคะหรือประมาณ 137,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะค่ะ การเพิ่มงบประมาณขาดดุลแล้วก็การออกพันธบัตรเพิ่มเติมนะคะเพื่อเพิ่มสภาพคล่องเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นทางการคลังที่ทำให้ GDP ของจีนจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก 0.8% ในปีนี้ค่ะ ทางด้าน Citigroup ค่ะก็ประเมินว่าการสร้างหนี้ต่อ GDP ที่สูงขึ้นของจีนเนี่ยเป็นเหมือนการปลดล็อกที่สำคัญนะคะสำหรับตลาดหุ้นจีนแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเร่งด่วนของรัฐบาลค่ะที่ต้องการผลักดันให้ GDP ของจีนเนี่ยถึงเป้าหมายการเติบโตที่กำหนดไว้ค่ะ ก็เลยทำให้ดัชนี NASDAQ Golden Dragon China นะคะก็ปรับตัวบวกมาเกือบ 5% ค่ะเมื่อวานนี้และเช้านี้ค่ะฮ่องกงก็ปรับตัวบวกแรงเกือบกว่า 3% ค่ะ ส่วนในเอเชียเช้านี้นะคะเชื่อว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากปัจจัยบวกทั้ง 7 ประการตามที่ได้แจ้งไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ